เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และเป็นการสนองพระราชดำรัส ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ความตอนหนึ่งว่า ผลงานของศิลปินแห่งชาติเป็นมรดกศิลปะอันล้ำค่าของชาติ เป็นเครื่องหมายแสดงอารยธรรมอันสูงส่งของชาติไทย ควรแก่การภาคภูมิใจของคนทั้งชาติ ผลงานของท่านเหล่านั้น นับวันจะสูญหายไปด้วยสาเหตุต่างๆ จึงจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องศึกษาผลงานของทุกท่านเหล่านี้ แล้วจัดทำเนียบขึ้นบัญชีอย่างเป็นระบบ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาและรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติโดยส่วนรวมต่อไป สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติในเวลานั้น ซึ่งต่อมาคือ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จึงมีดำริจะจัดสร้างหออัครศิลปินขึ้น เพื่อเป็นที่แสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในฐานะที่ทรงเป็นอัครศิลปิน พร้อมจัดแสดงประวัติและผลงานชั้นเยี่ยมของศิลปินแห่งชาติขึ้นในคราวเดียวกัน โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้น สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้รับอนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุ ในความดูแลของกรมศิลปากรจำนวน ห้า ไร่ บริเวณตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อการก่อสร้างหออัครศิลปิน ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของอาคารอันทรงคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมของชาติในเวลาต่อมา การออกแบบหออัครศิลปิน เป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่างกรมศิลปากร และสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมศิลปากรได้เสนอแบบร่างโครงการจัดสร้างหออัครศิลปิน ซึ่งมีลักษณะทางสถาปัตยกรรม เป็นกลุ่มอาคารทรงไทยสูงสามชั้น ภายใต้แนวความคิด อัครศิลปิน รายล้อมด้วยศิลปินแห่งชาติ ซึ่งพระองค์ทรงให้การอุปถัมภ์ โดยเริ่มทดลองเปิดให้บริการเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเปิดหออัครศิลปินอย่างเป็นทางการ การจัดแสดงภายในของหออัครศิลปินประกอบไปด้วย นิทรรศการพระราชประวัติ พระอัจฉริยภาพด้านศิลปะ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในฐานะที่ทรงเป็นอัครศิลปิน และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์และภาพถ่ายฝีพระหัตถ์จำนวนหนึ่งมาจัดแสดง นอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติ และพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะวัฒนธรรม ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงเป็นวิสิตศิลปิน และนิทรรศการประวัติผลงานชั้นเยี่ยมของศิลปินแห่งชาติทั้งสามสาขา อันได้แก่ สาขาทัศนศิลป์ สาขาวรรณศิลป์ และสาขาศิลปะการแสดง การดำเนินงานของหออัครศิลปิน ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าของชาติ แต่ยังจัดทำโครงการเผยแพร่ ถ่ายทอดองค์ความรู้ของศิลปินแห่งชาติ ไปยังนักเรียน นักศึกษา และประชาชน อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เป็นเวลากว่าสองทศวรรษ ที่หออัครศิลปิน ได้ดำเนินงานเผยแพร่พระราชประวัติ พระอัจฉริยภาพด้านศิลปะวัฒนธรรม ของอัครศิลปิน วิสิตศิลปิน รวมถึงประวัติและผลงานของศิลปินแห่งชาติในทุกสาขา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หออัครศิลปิน ได้ทำการปรับปรุงส่วนจัดแสดงนิทรรศการและอาคาร โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่และสื่อผสม มานำเสนอเรื่องราวให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย หออัครศิลปิน จึงเป็นเสมือนศูนย์กลางการเรียนรู้ การจัดแสดง การจัดเก็บ และสงวนรักษา ผลงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่มีมาตรฐาน นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ